เดี๋ยวบอก
ย้ายบ่อ่ะ
โอ้
ไปแล้ว
แม่งด้วย
สวัสดีตอนนี้ใครต่อต่อ
ไอ้
เกือบเกือบเกือบ
โอ้เดียว
มืออะไรก็ตบได้
เม็ดเดียวเห็นเม็ดเดียว
ก็ไม่ได้หนังเลยชนเลยนั่นแหละ
เอาไป
ก็เลยที่ตัว
ก็แก้ลุกไงโดนอ่ะ
แก้โดนสอง
ก็โดนก็เปลี่ยนอ่ะก็หาย
ยังก็หาย
เราเพิ่มที่กล้องดีกว่า
ที่สองเลยชนเลย
สองก็เหลือหนึ่ง
เออเหลือหนึ่งนั่นแหละ
นับหนึ่งก็หนึ่งแล้วอ่ะ
นี่พี่บอกหายเนี่ย
เหนื่อยเนาะ
ไปเป็นพยานให้เขาหน่อยนะ
การตัดสิน
การตัดสิน
จอคุณใส่ลูกอ่านว่าจอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาวงการแล้ว
ใครให้ใครไปเป็น
ต่อไปต้องไปหาเมียประหารหัว
เล่นในโทรแล้วเล่นในโทรหายไม่ถูก
ไม่แล้วเดี๋ยวยังไม่ ก็ปัด
มาแล้วใหม่นะ
โอ้ย
อ้าววางไป
พยายามดึงเลย มันดึงอีดำไม่ได้มาหันดึงไปอยู่
เลยเลย
นี่ตอนนี้
อยากเปลี่ยนเหรอ
มาลงเลยพี่
หนึ่งสองนะมันพูดอะไรวะ
เดี๋ยววะ
ช่วยกันแล้ว ทำดิ ระเบิดระเบิด ทำนี่แหละไม่รู้
หมดแล้วหมดแล้ว
เลยก็ไม่ถูกจ่อ โอ้ยยากมันยากมาก แม่แม่ มากเนี่ย โลกอะไรได้สีเนี่ยสีแค่นั้นก็ได้สี
สีมันอยู่กลางโต๊ะแล้ว
เอาลงว่ะ เอ๊ะนั่นก็ได้สีอยู่ไม่เอาไม่บอกหรอก
เอาเลย
ทำได้ไหม
ฟังหมดแล้ว
เอาเลยเดี๋ยว
เหยียบไป โอ้ยแทงใหญ่เลยกูหรอก
แค่หยาบมันนั่นเลยบ่ให้
หายมากเลย
แค่หยาบมันนั่นเลยเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวจออีกกู
โอ้โหเนี่ยก็เว้ย
ไอ้หายที่คอผู้ดีชอบอะไรเงี้ย อะไรก็ดี เอาใครยกมาถึงนะ
ไปแล้วเฮ้ยโอ้โหเฮีย
กัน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  ได้กันได้กันลูกเดียวตรงนี้นะ เอาล่ะ
ได้
กล้ากันกันมันพูดละ
เงินเลย ลองมาดู
สอง กันนี้ยก พูดพูดไงบ่ จอรอดสิ
เลยทุกทางอ่ะ
ไฟโคตร
มัวแต่มองลูกไม่ได้มองคน หวังลง
อย่างอีกอะไรดิ
โอ้โห
ดูสิ
เฮ้ย
เนี่ย
เดี๋ยวลงเจ๊
อ่ะ
ยังไงโอ้ย
เดี๋ยว มันลูกตรง
เฮ้ย จุดเจ็ดเนี่ยต้องแน่นอนนะ นิ่มนะ
ขากู เกือบตาย อ่ะดูดิ
ผมหมดโต๊ะเลย
โอ้ยเสียงยังไง
ยากอยู่นะ
ง่าย
โอ้ยติดสองเลยโจโจ้แท่งไปไม่ต้องแท่งคือหรอก ถึงเฉย
ไม่ต้องคิดมาก
ถึงเฉย
เอาโดน วิ่งไป
เลยโอเคไม่ต้องคิดมาก
ถึงไหนถึงหลังนี้ถึงอื่น
มั่วน่ะ
ค่อยเอาค่อยพ่นดีก็ดีย้ำค่อยก็ดีแล้วจอเขาก็เท่าตัวเนาะ แท่งตรงไม่ได้ลงต้องแท่งหยังหรอก
โจโจโจเออ
แม่งส่งไป เนื้อเวียน
เดี๋ยวนะอย่าลืมบอก
นี่ส่งหรอ นี่หรอ นี่บอ
บ่มีมือแรกเดี๋ยวหนึ่ง
เอากินเลยเอาไปกินทั้งงานในงอนไหมไม่ได้ไม่โหหรอก เอาพี่โอหรอก
อ๋อ
มองไม่เห็นเลยให้โกง
โอ้ไม่เข้าเลยเหรอ
กันไปกันไป
ได้หน่อย
เออ
นอนได้
วะ
สีดำอีกกู สาวเลยสาวเลยผู้การอ่ะ
ไปแล้วเนี่ย
เจ้าโจ้
เสียงมันนี่นะได้
เอาแล้ว
ได้เป็นหนึ่งหรอ
ไม่เข้าเลย
หนึ่งในสองเอาแล้วมาแล้วครับมันต้องโดนสับครับยังไงนะ น้ำเงินน้ำเงิน ไม่เดี๋ยวให้กด
เหรอเอาคิงก่อนปุ๊บโอ้โจ
เอาดีอ่ะ
นั่นแหละได้เปลี่ยน
สอง
ดูดูดู
เอา
แทงแกง แทงแกงกับเท้าเอง
เอา
ไปลองไปลองเลยนะ
ลองของวะ
เชียร์ทองเชียร์สามอะไรมันจะเอาจริงแล้ว
จะมาบางอีกเหรอ
เอาโอเคเจ๊ไปโอเค
ไม่เลย ยังไม่ถึง
ลงเป็นสาม
ตัวเขาเนี่ยดูดิตัว
ไปที่แล้วไหน
เอากันดิเดี๋ยวว่ามีกันอีกเลย มันจะเดียว
เอ้าจะเบิร์ด
โอ้ย
แทกเลยตรงนี้นะ
พอ
จะกินไร ยังจะกินอยู่
เออ
แต่ว่ารู้มาตอนนั้น
นี่ เออ
เอา ผมชอบเลยว่ะ
ทำไหม
ทำดี หายไป ไม่เอาละ
เอ๊ะ โอ้
ไม่ไหวหรอก
โอ้ย
เอาไม่แห้ง
เออ
แห้งลงอย่างเหนือกันดียุ่งไม่หรอกไก่อย่างเดียว
เฮ้ยโอ้ยเย่
แห้งลงหน่อย
เนี่ยดูดิ ไม่เกี่ยวแล้ว
โอ้ย
แกของไงดู
เพราะมีหนักหน่อยเหมือน
ยาเลยเนี่ย
อยู่เนาะ
อยู่มากเลย ไอ้โซ่ละการนะเนี่ย
โอ้โหว่ะ อ๋อตัวมากเลยสิ
โอ้เปิดตรงวะ
รอเลย
เออ
เลยพี่เลยพี่เลยพี่
เลย มันก็เป็นสิ่งนั้น
ยก ยก
ลงลง
หยุดหยุด
ยุดยังเอา
หยุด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 
อะไรอยู่นะพวกไก่พวกพี่ปล่อยเขาโซ่กินน้ำซุป แห้ง เออ
อ่ะไปหาไหม
สี่รถยังสี่แล้ว
สี่วะ แห้งไปแล้ว
ไม่เอาเออ เมื่อกี้ไม่ดีไม่เอา
ใหญ่แล้วเมื่อออกนะ เมื่อกินน้ำ
ไม่ดีกว่าไม่ดีไม่เอาเนี่ย
ไอ้ลูกสาวตัวหาย
ปากเดี๋ยวบอก
เมื่อน้ำอ่ะ
บ่รอดคือเก่า
ที่ ไม่เป็นหาย แต่ไม่ได้เงินทอดอ่ะ
โอ้โห